เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าเรากำลังวิ่งไปที่ไหน ทุกเช้าเราตื่นมา รีบแต่งตัว รีบเดินทาง รีบทำงาน แข่งกับเวลา แต่พอหยุดพักเหนื่อย กลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ในมงคลสูตรว่า ชีวิตที่ขาดเป้าหมายก็เหมือนเรือที่ขาดหางเสือ ต่อให้เครื่องแรงแค่ไหน วิ่งเร็วปานใด ถ้าทิศทางผิด ยิ่งวิ่งก็ยิ่งหลง หลายคนโทษโชคชะตา โทษว่าบุญเก่าไม่ดี แต่ความจริงคือ การตั้งตนชอบในวันนี้ต่างหากคือจุดเปลี่ยน คำว่าตั้งตนชอบ ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าว่าจะรวยพันล้าน แต่มันคือการปักหมุด GPS ของชีวิตให้ชัดเจน ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน เราอยากมีความสุขหน้าตาอย่างไร เปรียบเหมือนเข็มทิศครับ ถ้าเข็มทิศในมือเราชี้ไปถูกทาง คือทิศเหนือที่ถูกต้อง ต่อให้เราเดินช้าบ้าง สะดุดล้มบ้าง หรือต้องแวะพักข้างทาง แต่สุดท้ายทุกย่างก้าวจะพาเราเข้าใกล้เส้นชัยเสมอ อย่ามัวแต่วิ่งตามคนอื่น จนลืมดูเข็มทิศในมือตัวเอง เพราะความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ใครถึงก่อน แต่วัดกันที่ใครถึงจุดหมายที่ใจต้องการจริงๆ
เริ่มวันนี้ครับ หยุดวิ่งสักนิด แล้วถามจิตใจตัวเองให้ชัด ตั้งทิศให้ถูก แล้วชีวิตจะเลิกวนลูป ถ้าอยากได้ลายแทงชีวิตฉบับเต็ม ไปฟังต่อได้ที่ Hack ธรรมนะครับ